สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการรักเมืองไทยครับรายการที่จะทำให้คุณผู้ชมนั้นมีความภาคภูมิใจในความเป็นไทยมากยิ่งขึ้นครับคุณผู้ชมครับสัปดาห์นี้ครับผมขอเชิญคุณผู้ชมนั้นมาร่วมภาคภูมิใจกับสตรีทอาร์ตและพิพิธภัณฑ์ต้องบอกว่ามีชีวิตด้วยครับซึ่งอยู่ที่จังหวัดบึงกาฬครับ ผมเชื่อว่าหลายท่านอาจจะเห็นภาพสตรีทอาร์ตที่อยู่บนกำแพงครับเป็นเรื่องราวของขนบธรรมเนียมประเพณีหรือวัฒนธรรมแต่สตรีทอาร์ตที่ผมจะเล่าให้ฟังนี้เป็นเรื่องของความเชื่อและความศรัทธาแล้วก็มีเรื่องของภูมิปัญญาท้องถิ่นด้วยนะครับและสิ่งที่หลายคนไปแล้วอดนะครับที่จะเข้าไปถ่ายรูปไปได้นั่นก็คือพิพิธภัณฑ์ชุมชนที่มีชีวิตเล่าเรื่องราวสไตล์พื้นบ้านนะครับที่เป็นของของเครื่องใช้ชาวอีสานครับคนที่จะมาเล่าเรื่องอย่างน่าสนใจและนั่งอยู่กับผมแล้วนะครับต้องบอกว่าท่านเป็นนักปั้นแบรนด์เป็นนักออกแบบภาพลักษณ์องค์กรธุรกิจอาหารเรื่องของการเกษตรและก็แหล่งท่องเที่ยวชุมชนและที่สำคัญเป็นผู้ก่อตั้งพิพิธภัณฑ์ชุมชนมีชีวิตที่จังหวัดบึงกาฬขอต้อนรับพี่สุทธิพงษ์สุริยะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับดรปูครับ
ครับ ขอบคุณครับที่ให้เกียรติรายการรักเมืองไทยครับโอ้โหเห็นการแต่งตัวเห็นพร้อมแล้วมาเดี๋ยวต้องเล่ากันสไตล์หน่อยนะฮะก่อนอื่นเลยนะครับว่าเอ๊ะเขามีศิลปะตั้งเยอะตั้งแยะทำไมพี่ขาบขออนุญาตเรียกชื่อเล่นนะครับ
ครับ ได้ครับ
จึงสนใจศิลปะร่วมสมัย เรื่องราวเหล่านี้มาสื่อสารกับคนไทยครับ
คืออย่างเงี้ยครับผมมองนะครับว่าเอ่อในชีวิตของคนไทยเนี่ยเรื่องของศิลปะมันมีอยู่แล้ว
ครับ
นะครับแต่ว่าคำว่าร่วมสมัยเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้มันมีการเอ่อส่งต่อ
อืม
เพราะว่าในชีวิตของคนเราเนาะมันก็มีการแบบจากรุ่นไปสู่รุ่น
ครับ
ทีนี้เมื่อเรามีมีของดีนะครับแต่ทีนี้ของดีเนี่ย
ครับ
เมื่อจะส่งต่อไปอีกรุ่นหนึ่งเนี่ย เพิ่มมันเป็นของดีอยู่ในอีกรุ่นหนึ่งแต่ว่าอีกรุ่นถัดๆไป
อืม จะมารับ
จะมารักหรือจะมารับส่งต่อเขาอาจจะไม่เอา
<laughs> อ่า
เพราะว่ามันไม่ใช่แนวของเขามันอาจจะไม่ชิค
อ๋อ อืมอืม
นะในความเป็นชิคคือความเก๋ความเท่
อืมอืม
ฉะนั้นเด็กรุ่นรุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลน
อืมอืม
กับสิ่งที่ปู่ย่าตายายทำไว้
อืม
อาจจะ อาจเขาอาจจะมองคนละมุมเนาะ
อ่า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 
ฉะนั้น คำว่าร่วมสมัยนี่แหละจะมาทำให้เป็นการเป็นการผสมผสานเรียกว่าเก่าอยู่กับใหม่ และมีการส่งต่อได้อย่างไร
โอ้โห
ผมมองเรื่องนี้เป็นเรื่องเรื่องสำคัญนะฮะ
พี่ขาบคิดละเอียดมากเลยครับรู้สึกแทนคนรุ่นใหม่ ที่จะรับช่วงต่อในยุคเขา
ถูกต้องครับ
พี่ใช้คำว่าชิค
ถูกครับ
เด็กต้องชิคถึงจะรับใช่ไหมพี่
ถูกต้องครับ
เอายกตัวอย่างให้เห็นภาพหน่อย
ยกตัวอย่างนะครับ พิพิธภัณฑ์ในบ้านเราเนี่ยเยอะมากนะครับ
อืม
แต่ว่าเป็นพิพิธภัณฑ์ที่เรียกว่าอะไร คือไปแล้วรู้สึกรู้สึกเอ่อเป็นทางการ
อืม
เด็กก็จะไม่ไป เข้าพิพิธภัณฑ์
อืม
แต่ว่าพิพิธภัณฑ์ของผมนะครับ มันคือบ้านชาวบ้านธรรมดา
อืม
แต่ว่ารูปแบบของการจัดวางหรือองค์ประกอบเนี่ย มันเป็นเรื่องของเอาแฟชั่นเข้ามา
อืม
สื่อสาร
อ๋
มันเลยดูมีความเก๋มีความเท่
อ อืม อืม
และยุคนี้นะครับ
อืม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 
เด็กเนี่ยสนใจในเรื่องของเอ่อโลกโซเชียล
ครับอืมอืม
นะครับฉะนั้น เด็กก็ต้องการมีพื้นที่
อืม
ฉะนั้นในบ้านของผมเนี่ยครับ มีเด็กวัยรุ่นแล้วก็แนวฮิปสเตอร์
อืม อืม
ถ่ายรูปสื่อสารเนี่ยอย่างมากมาย อันนี้แหละสิ่งที่เรียกว่า
อืม
จะทำยังไงให้รู้สึกว่ามันมีคำว่ามีชีวิตได้อย่างไร
โอ้โห
ครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้เนี่ยอย่าพลาดเพราะว่าสิ่งที่ผมตั้งใจเนี่ยก็คืออยากให้คนรุ่นใหม่ ได้เห็นเป็นแบบอย่างเป็นแรงบันดาลใจ กับชุมชนแห่งนี้นะครับซึ่งถูกสร้างมาด้วยศรัทธาด้วยจิตวิญญาณและเดี๋ยวพี่ขาบจะเล่าให้ฟังผมเริ่มต้นตั้งแต่เรื่องที่เที่ยวของพี่ก่อน
ครับ
จริงไหมครับเดินเข้าไปนะครับสองข้างเนี่ยจะมีภาพโอ้โหชี้ชิก เป็นรูปพญานาคอ่ะจนไปถึงพิพิธภัณฑ์ชุมชนที่มีชีวิตพี่เล่าให้เราฟังหน่อยอยากเห็นอะไรบ้าง
ก็หลักๆเลยนะครับนักท่องเที่ยวเข้ามาที่นี่นะครับเขาก็เรียกว่าอะไรเอ่อที่จังหวัดบึงกาฬนะมันเป็นเรื่องของความศรัทธาพญานาค
อืม
พญานาคอยู่ในแม่น้ำโขง
อืม
ก็ผมก็เกิดขึ้นมาเอ่อผมก็โตอยู่กับในเรื่องของความเชื่อ
ครับ
แล้วก็พญานาคจากแม่น้ำโขงก็เป็นเป็นความศรัทธาอยู่ในวัดเนาะ
อืม
ก็อยู่ตามวัดเอ่อเอ่อรั้วบันได
ครับอืม
กำแพงก็มีพญานาคมากมาย
อืม อืม
นะครับอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่มีอยู่ดั้งเดิมทีนี้สิ่งที่ผมมองก็คือว่า
อืม
ผมมองเรื่องของการสร้างเศรษฐกิจชุมชนฐานราก
อืม
คือจะทำยังไงที่จะทำให้ตัวของพญานาคความเชื่อเหล่านี้
ครับ
มันมีพลังในเรื่องของการสื่อสาร
อืม
ที่จะทำให้นักท่องเที่ยวโดยเฉพาะในยุคโควิดเนี่ยไม่สามารถที่จะ
อืม
ไปเที่ยวต่างประเทศได้
ครับ
นักท่องเที่ยวกลุ่มหนึ่งนะจะเป็นกลุ่มที่มีกำลังกำลังซื้อสูง
อืมอืม
เขาก็ต้องมองหาที่ที่เอ่อเรื่องที่เขาสนใจส่วนใหญ่กลุ่มคนที่มีกำลังซื้อสูงเนี่ยกลุ่มหนึ่งจะเป็นกลุ่มที่สนใจงานศิลปะ
อืม อืม
ฉะนั้นเมื่อเขาเข้ามาในพื้นที่นะครับ สิ่งที่เขาเข้ามาในพื้นที่คืออะไรรู้ไหมครับก็คือ เอ่อเขาเห็นว่า ศิลปะร่วมสมัยเห็นพญานาค
ครับ อืม
เขาก็จะเอ่อเดินเดินทางมาเพื่อจะมาดูว่าพญานาคที่เนี่ยมันมีหน้าตายังไงและมันทำให้พื้นที่เอ่อมันมีการเปลี่ยนแปลงพื้นที่ยังไง
อืม อืม
แต่ว่าเมื่อเมื่อนักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วนะครับเขาก็จะเห็นพญานาคในแต่ละบริบทในหมู่บ้าน
อืม
สี่สิบห้า ครัวเรือนนะครับ
ครับ
มีพญานาคถึงตั้งหนึ่งร้อยตนเนี่ย
อืม
ซึ่งถือว่าเยอะมาก
อืม
พญานาคก็จะไปอยู่ตามตามฝาบ้าน
<laughs> เออ
นะตามรั้วตามกำแพงแต่ว่าพญาพญานาคที่นี่นะครับจะไม่เหมือนกับพญานาคที่อื่นนะครับมันจะมีความต่างคือว่าพญานาคจะต้องเป็นตัวตนของของคนนั้นๆแต่ว่ามันจะต้องสื่อสารอยู่สองอย่าง
เออ อืม
อย่างแรกคือสื่อสารในเรื่องของอาชีพของของคนที่อยู่ในฝาบ้าน
อ่าหนึ่งสื่อสารอาชีพของเจ้าของบ้านอย่างนี้ใช่ไหมฮะอ่าอ่าอ่า
ถูกต้องครับยกตัวอย่างนะครับถ้าเจ้าของบ้านหลังนั้นมีอาชีพนอกจากทำการเกษตรแล้วนะครับเขาอาจจะมีอาชีพเสริมซึ่งมันเป็นอาชีพของเขาอยู่แล้ว
อ่า อ่า อืม อืม
มีเขาอาชีพเสริมมีอะไรบ้างก็คือมีสารกระติบข้าวเหนียว
เอออ่า
มีทำลอดช่อง มีขายไอติม
อ่า
มีตัดผมมีขายผ้าไทย
อ่า อ่า
พญานาคนะจะต้องมีบริบทนะครับกับอาชีพเสริมเหล่านั้น
แสดงตัวตนเขาออกมาโอ้
ถูกต้องครับ นั่นแปลว่าเจ้าของบ้านนั้น
โอ้โอ้ อืม
เขามีพื้นที่ในการสื่อสารด้วยอันนี้เรียกว่ากราฟฟิตี้ที่ได้จิตวิญญาณของเจ้าของบ้านด้วย
อืม นี่คือความไม่เหมือนที่อื่นเพราะแต่ละหลังก็จะมีความแตกต่างที่มีความหลากหลายไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนเลยครับ ถูกต้องครับ
ก็เรียกว่าเดินเข้าไปเนี่ยดูเพลินถ่ายรูปเพลินเลย
ครับ
โอ้ แล้วสีสันเป็นยังไงฮะ ที่พี่เอามาใส่เนี่ยฮะ
สีสันมันก็จะมีความความหลากหลายเพราะว่าความเป็นความเป็นอีสานเนาะ
อืม อืม
มันก็จะเป็นแม่สีก็ก็สะท้อนความเป็นแม่สีออกมาเพราะคนอีสานเป็นคนที่ที่สนุก
อืม อืม อืม
แต่ว่าสิ่งที่มันน่าสนใจคือว่ากราฟฟิตี้ที่เนี่ยมันจะเป็นกราฟฟิตี้ที่หนึ่ง หนึ่งชิ้นหนึ่งเดียวในโลก
อืม
เพราะว่ามันนำเสนอตัวตนของเจ้าของบ้านแต่ละหลังแต่ละหลังแต่ละหลัง
ไม่มีซ้ำ
ไม่ซ้ำเลยครับ
โอ้โห
ไม่ซ้ำเพราะว่าหนึ่งอาชีพของบ้านหลังนั้น
อืม อืม
อันที่สองคือเอ่อเรียกว่าจิตอาสาคนที่มาวาดรูปก็เป็นนักศึกษาที่เป็นจิตอาสาจากมหาวิทยาลัยต่างๆ
อืม อืม
ฉะนั้นฝีไม้ลายมือก็จะไม่เหมือนกับนักศึกษาหลายๆที่
อืม
ฉะนั้นอันนี้คือเป็นสิ่งที่เรียกว่ามันเป็นการพัฒนาชาติอย่างหนึ่งนะครับ
อืมอืม วันนี้เนี่ยนะครับ เราก็เลยจะมาคุยในมุมอีกส่วนหนึ่งคือการเป็นสร้างต้นแบบเพื่อให้เกิดความยั่งยืนแบบนะ SDGs อ่า
ครับ
มันแปลว่าอะไรฮะ
SDG มันก็เป็นของเรียกว่าอะไรองค์การสหประชาชาติหรือยู
อืมอืม
เอ็น SDG ก็ย่อมาจากคำว่า Sustainable
ครับ อืมอืมอืม
Development Goal ก็คือเป้าหมายของความยั่งยืน
อืม
สิบเจ็ด ข้อ
อืม
เอ่อปัญหาหนึ่งใน สิบเจ็ด ข้อก็คือในเรื่องของการขจัดความยากจน
อืม
โดยเฉพาะเรื่องของเศรษฐกิจฐานรากของประเทศ
อืมอืม
ซึ่งในในในประเทศไทยมันมีประมาณ แปด แปดหมื่น ชุมชนเนาะ
ครับ
แต่ว่าในเรื่องของศิลปะเนี่ย
อืม
ในเมืองกรุงเนี่ย
อืม
คุ้นเคยแต่ว่าศิลปะ
อ่า
ที่อยู่ในพื้นถิ่นเนี่ยคนมองไม่ออกว่าจะเอาศิลปะเนี่ยมาจัดการเรื่องหารายได้ได้อย่างไรอันนี้เป็นสิ่งใหม่ที่สุดเลย
อ่า ครับนะฮะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมครับวันนี้พี่ขาบเนี่ยสิ่งที่อยากสะท้อนให้เห็นก็คือมันเป็นโมเดลของชาติโมเดลของชาติที่จะยกระดับชุมชนให้เขาลืมตาอ้าปากขายข้าวขายของได้ไม่ใช่ว่าสร้างอย่างเดียวแต่ไม่มีช่องทางการตลาด
นะครับ ครับ
นี่คือสิ่งที่เรากำลังยกระดับขึ้นมา
ครับ
เอาละหนึ่งในภาพถ่ายสองข้างทางเป็นสิ่งน่าสนใจอย่างที่สองมีคนเล่าให้ฟังบอกว่าพอไปสุดปุ๊บจะไปเจอบ้านหลังหนึ่ง
ครับ
บ้านใครฮะ
ก็บ้านผมเองครับ
<laughs> อ้าวเป็นยังไงฮะพี่
ก็บ้านผมนี่ก็คือคืออย่างนี้ครับ ผมเนี่ยเอ่อมองมองเรื่องของการการเรียกว่าการอนุรักษ์เนาะ
อืม
คือผมก็ไป search ในอินเทอร์เน็ตนะครับคำว่าพิพิธภัณฑ์ในประเทศไทยเนี่ยมันก็มีพิพิธภัณฑ์อยู่แต่ละภูมิภาคเนาะ
ครับ
ทราบไหมครับว่าในในในภาคอีสานมีสิบเจ็ด
อืม
จังหวัดเนี่ย
อืม
ผมเนี่ยตกใจมากเลยเป็นเป็นเป็นภาคที่มีจังหวัดเยอะมากแต่มีพิพิธภัณฑ์น้อยที่สุด
อืม โอ
น้อย้ที่สุด
อืมอืม
เพราะว่ามันอาจจะเป็นเพราะว่าเออภาคอีสานอาจจะเป็นเออจังหวัดที่เรียกว่าเออต้องเขาเรียกว่าเออไม่สามารถลืมตาอ้าปากได้ต
อื้ม
องต้องทำมาหากิน
ครับ
ฉะนั้นในเรื่องของความรุ่มรวยเรื่องของศิลปะเรื่องอะไรเขาก็ไม่ได้สนใจ
อืมอืมอืม อืมอืม
ฉะนั้นเอ๊ะมันก็เหมือนกับพิพิธภัณฑ์เนี่ยไม่มี
อืม
ทีนี้ผมก็เลยมองว่าทุกครั้งที่ผมกลับบ้านนะครับผมเห็นตั้งแต่ผมลงเครื่องบินที่อุดรแล้วก็แล้วก็ขับรถกลับไปที่บ้านนะ
อืม ต่อรถอืมอืม อืมอืม
ทราบไหมครับตั้งแต่เล็กๆที่ผมมาเรียนกรุงเทพกลับไปผมเห็นสถาปัตยกรรมอีสานที่บ้านเรือนที่สวยที่สุด
อืม
แต่ทราบไหมครับว่ามันถูกทุบทิ้งเป็นอาคารพาณิชย์
อืม
เป็นบ้านประตูอัลลอยเป็นบ้านจัดสรร
อืม
เรียกว่าสถาปัตยกรรมอีสานถูกทำลาย
ไม่เหลือเขาเลย
น้อยมากครับน้อย้มาก
โอ อ้าวแล้วของพี่เนี่ยครับพี่ขาบบ้านหลังนี้ยังคงอนุรักษ์อะไรไว้บ้าง
ก็หลังนี้ก็ไม่มีเอ่อเรียกว่าไม่ได้ไม่ไม่ได้ไปแตะเรื่องโครงสร้างหลักเนาะแต่ว่ายึดตัวโครงสร้างเดิมแต่จัดการในเรื่องของคำว่าเรื่องของคอนเซปต์แนวคิด
อืม อืม อืม
องค์ประกอบ
อืม
เรื่องสี
อืม
ถ้าสังเกตเห็นบ้านหลังนี้นะครับจะเห็นอยู่สองสี
อืม
สีแรกคือสีม่วง
อืม
คือสีจังหวัดบึงกาฬ
อ๋อนี่คือสื่อสารสีประจำจังหวัดมาอ่า
ถูกต้องเรากำลังทำ branding เนาะ
อ่า
สีที่สองคือสีเขียว
อืม
สีเขียวเมริเดียน
อืม
ก็คือเป็นสีของอำเภอโซ่พิสัย
อืม
ฉะนั้นวิธีการทำเรื่องของตัวของการออกแบบภาพลักษณ์เราก็ต้องมองบริบทของ
อืม อืม
เอ่อแก่นอัตลักษณ์ของพื้นที่
อืม อืม
ดึงสีของพื้นที่มาทำการออกแบบแนวคิดทั้งหมด
อืม
อย่างนี้เขาเรียกว่าเอ่อคำว่า สิ่งที่เป็นมรดกของชาติ
ครับอืม
สิ่งที่เป็นแก่น เพียงแต่ว่าเอาเรื่องของ
อืม อืม
ดีไซน์กับสไตล์มาจัดการแค่นั้นเองครับ
อืม โอ้ นี่ด้วยประสบการณ์ที่พี่เป็นนักออกแบบ เรียกว่านักปั้นแบรนด์ ออกแบบภาพลักษณ์ธุรกิจอาหารการเกษตรเนี่ย จึงได้เห็นประสบการณ์มาอย่างมากมาย แล้วก็มาทำที่นี่
ครับ
ทำไมพี่จึงมุ่งมั่นอยากจะยกระดับชุมชนที่นี่ ซึ่งอยู่ที่อำเภอโซ่พิสัย จังหวัดบึงกาฬ ไปสู่เวทีระดับโลกฮะ
ผมมองอย่างเงี้ยครับ ก็คือว่าคือในในบทบาทของนักออกแบบเนาะ
อืม
ส่วนเกือบทั้งหมดนะเขาจะเอ่อทำเรื่องของการออกแบบสถาปนิกสถาปัตย์หรือบ้านเรือนอะไรก็ตาม แต่แต่ไม่มีนักออกแบบที่เป็นนักออกแบบออกแบบชุมชน
อืม อืม
ซึ่งน้อยมากถึงมากที่สุด
อ๋ออืม
เผอิญผมเลือกเกิดไม่ได้
อืม
ผมเกิดที่หมู่บ้านหลังนั้น
อืม
ผมก็เรียกว่ามีจิตวิญญาณ
อืม อืม
ถ้าผมไม่ทำผมก็เลือกจะไม่ทำก็ได้เนาะแต่ผมกลับรู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้แหละมันคือประวัติศาสตร์ของชาติ
อืม อืม
ผมก็เลยหันหลังกลับมาเพื่อที่จะรักษาและก็ไม่ได้ทำเพื่อตัวเองด้วยซ้ำแต่ขณะเดียวกันกลับทำพื้นที่ตรงนี้พิพิธภัณฑ์ชุมชนมีชีวิตเหมือนกันให้เป็นศูนย์เครือข่ายที่เรียกว่าศูนย์สร้างแรงบันดาลใจจาก
อืม อืม
local สู่เลอค่า
อืม
พยายามพัฒนาในเรื่องของให้คนมาดูว่าถ้าบ้านธรรมดาหลังหนึ่งเป็นแบบนี้
อืม
บ้านคุณทุกหลังในอีสานก็ทำได้ก็จะกลายเป็นการสร้าง
อ๋อ อืม
พื้นที่การท่องเที่ยวไปโดยธรรมชาติข้อที่หนึ่งข้อที่สองเนี่ยเมื่อนักท่องเที่ยวที่สนใจศิลปะซึ่งเป็นกลุ่มที่มีความพร้อมเรื่องทรัพย์เนาะเข้ามาในพื้นที่
ครับ อืม อืม ครับ อืม
แปลว่าเขาเขาพึงพอใจศิลปะแล้วแต่ขณะเดียวกันจะทำยังไงให้เขายอมจ่าย
ครับ พร้อมจ่าย
พร้อมจ่ายประเด็นคือต้องต้องดูว่าพื้นที่มีอะไรบ้าง
อืมๆ ๆ อืมอืม
นั่นคืออัตลักษณ์เรื่องการทำแบรนด์จะต้องชัดเจนยกตัวอย่างในพื้นที่ของผมมันเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำ
อืม อืม อืม
พื้นที่ชุ่มน้ำก็จะมีต้นคล้า
อืมอืม
ต้นคล้าก็คือต้นที่เอามาทำเป็นกระติบข้าวเหนียว
อืม
กระติบข้าวเหนียวก็คนอีสานคนเหนือก็ก็กินข้าวเหนียวเนาะแต่คนที่มาดูพื้นที่จะเป็นคนกรุงซะเกือบทั้งหมด
อืมอืม ๆ อืม อืมๆ
ซึ่งคนกรุงก็ไม่กินไม่กินข้าวเหนียวเขาก็ไม่ซื้อกระติบ
ครับอืม อืม
ผมก็บอกว่าควรจะเปลี่ยนกระติบเป็นเอ่อเป็นเครื่องจักสานกระเป๋าอ c เซสซอรี่ได้ไหม
อืม
ก็ไป
คือวัตถุดิบเดียวกัน
ถูกต้องครับ
การ การจักสานเนี่ยเหมือนเดิม แต่เพียงแต่เปลี่ยนประโยชน์ใช้สอยอ๋อ
ถูกต้องครับ ก็ ถูกต้องการขึ้นรูปก็ยกตัวอย่างนี้ฮะ
อาๆ อานี่ที่ถือมานี่นะครับนะ
อันนี้นะครับ
อันนี้จริง ๆ ก็คือสาน คือเราจะเห็นนะ ถ้ามองดูเนี่ยก็คือลายเหมือนกระติกข้าวเหนียวเลยล่ะเออ
เนี่ย อันนี้คือกระติบข้าวเหนียวดีๆนี่เองครับ
อา ๆ ๆ
กระติบข้าวเหนียวนี่ใบหนึ่งก็ร้อยบาทเนาะ
ครับ
แต่อันนี้นะครับมันแค่ครึ่งเดียวของกระติบกระติบมันต้องมีสองสองส่วน
อา ๆ ๆ
อันนี้นะครับไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยนะครับแล้วก็ผู้ชายก็ใช้ได้ด้วย
อืม
อันนี้ก็กลายมาเป็นใบหนึ่งห้าร้อยบาท
สร้างมูลค่าเพิ่มขึ้นมาโอ้โห
ถูกต้องครับ อันนี้ก็คือขายขายขายดิบขายดี
แล้วพี่เนี่ยเป็นเป็นคนที่ต้องเป็นอะนะผู้ใช้เป็นตัวอย่างนะฮะ
ครับเป็น brand ambassador ของชาวบ้าน
<laughs>
อันที่หนึ่งนะครับ
เออเออเออ
อันนี้คืออันนี้คือต้นคล้าจากกระติบข้าวเหนียว ทราบไหมครับว่าต้นคล้าเนี่ยตอนนี้เปลี่ยนดีไซน์เป็นร้อยดีไซน์แล้ว
โอ้โห
แล้วแต่ว่าใครอยากจะได้แบบไหน
อืม
มันสามารถเปลี่ยนได้ อันนี้อันนี้
อันนี้เป็นกิมมิค
อันนี้ก็เป็นพวงกุญแจ พวงกุญแจจะเอามาเป็นตกแต่งบ้านอะไรก็ได้
อืม
แต่มันมีนัยยะอยู่นิดหนึ่งนะครับ
อืม
นัยยะแรกก็คือว่าเอ่อเรื่องสีเมื่อสักครู่ผมบอกว่า
อืม อ่าสีประจำจังหวัด
สี สีม่วงคือสีจังหวัด
อ่า
สีเขียวคือสีของโซ่พิสัย
อืม อำเภอ อ่า
ทีนี้เผอิญพวงนี้มันมีปลาหกตัว
เออ
นัยยะเนี่ยมันมีนัยยะในเรื่องของการสื่อสาร คือจังหวัดบึงกาฬเนี่ยมันเป็นจังหวัดที่เรียกว่าอยู่ติดแม่น้ำโขง
ครับอืม
แม่น้ำโขงเราก็จะมีในเรื่องของเมนูจากปลามากมาย
อืม
สิ่งหนึ่งเราก็เขามีผ้าพื้นบ้าน
อืมอืม
ฉะนั้นเอาผ้าพื้นบ้านมาทำเป็นสัญลักษณ์ของปลา แม่น้ำโขงไหลผ่านหกประเทศ
อื
ก็เลยมีปลาหกตัว
ม อ๋อ
ก็คือประเทศจีน
อืม
พม่าไทย
อืม
ลาวเวียดนาม
อืม
กัมพูชา ทุกอย่างมีกระบวนการแนวคิดทั้งหมดเลย
อ๋อ ก็เรียกว่ากระเป๋าใบนี้ถ้าจะเล่า story เล่าได้ทุกเรื่อง
ถูกต้องครับ
ที่จะเป็นการสื่อความหมาย
ครับ
มูลค่ามันก็จะดูโอ้โหเพิ่มขึ้นมาทันที
ครับ นี่นี่เป็นแค่แค่เสี้ยวเดียวนะครับจริงๆเรามีผลิตภัณฑ์ของชาวบ้านเนี่ยเยอะมากเลย
อืม อ่าครับ ตรงนี้เองจึงเป็นสิ่งที่พี่อยากจะแสดงให้เห็นว่าเราเนี่ยผลิตผลิตภัณฑ์กันเยอะแต่จะทำไงให้ขายได้โดยเฉพาะช่องทางการทำตลาดเรื่องของแบรนด์ต้องชัดเจนเรื่องของประโยชน์ใช้สอยก็ต้องชัดเจนแล้วก็ต้องมีเรื่องเล่า story ต่างๆโอ
จำเป็นที่สุดครับโดยเฉพาะในในบ้านเรานะคืออาชีพผม
้
ยี่สิบห้า ปีที่เป็นนักปั้นแบรนด์
อืม
ให้กับโอท็อปในเมืองไทย แล้วก็ให้กับบริษัทที่ส่งขายไปต่างประเทศ
อืม อืม
สำคัญสุดในประเทศไทยนะครับต้องทำ branding
อืม
ไม่ไม่ใช่ว่าบริษัทใหญ่ต้องทำ branding แต่หมู่บ้านอย่างหมู่บ้านผม
อืม อืม
ผมเอา branding มาทำมันถึงประสบความสำเร็จ
อืม อืม
อันที่สองต้องมีเรื่องของรสนิยม
อืมอืม
อันนี้จำเป็นมาก
อืมอืม
เพราะว่าอะไรทราบไหมครับ
อืมอืมอืม
เพราะว่าสินค้าโอท็อปนะครับ
ครับ
พูดกันตรงๆ วันนี้หมู่บ้านนี้ทำอีกสัปดาห์หน้าหมู่บ้านนี้ก็ทำ
ทำซ้ำๆๆๆเหมือนกันอืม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 
ซ้ำๆๆกันหมดเลยสุดท้ายของออกมาก็จะต้องเปรียบเทียบราคาแล้วก็กลายเป็นของโหล ก็เพราะว่าอะไรเพราะว่าไม่มีในเรื่องของเรื่องรสนิยม
อ๋อ อืมอืม
เรื่องของตัวการออกแบบแนวคิด
อืมอืม
สุดท้ายก็ไปไม่รอดแล้วก็ตาย
อืม
แต่ว่าสิ่งที่ผมทำเนี่ยผมมีการเล่าเรื่องด้วยเรื่องของเอาสไตล์
อืม อืม อืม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 
เอาเรื่องของแนวคิด
ครับอืม
ฉะนั้นถ้าจะมีคนอื่นมาก๊อปปี้
อืม
ก็ไม่เหมือนกับเรา
อืมอืม
เพราะว่าเรามีการสื่อสารตัว key message หลัก
อืม
ของพื้นที่หมู่บ้านพญานาคของเราแบบนี้
อืมโอ้ว้าวเพราะฉะนั้นครับถ้าใครไปที่นี่นะอำเภอโซ่พิสัยนะโซ่พิสัยเนี่ยเมื่อกี้พี่ขาบบอกว่ามันจริงๆมีความหมายด้วยคำว่าโซ่ใช่ไหมฮะเออมาจากอะไรฮะ
นะครับ ถูกต้องครับ เอ่อ คือจังหวัดบึงกาฬนะครับ
อืม
มีแปดชาติพันธุ์
อืมอืม
หนึ่งในแปดชาติพันธุ์คือไทโซ่
อ๋อ
ก็เป็นกลุ่มคนที่อพยพมาจากประเทศลาว
อืมอืม
แม่ผมนี่เป็นไทโซ่
อืมอืม
ฉะนั้น ฉะนั้นเสน่ห์ของ
อืม
ของจังหวัดชายแดนนะ
อืม
นอกจากในเรื่องของพืชพันธุ์ธัญญาหารสภาพภูมิประเทศแล้วนะครับ วิถีของ
อืม
คนชาติพันธุ์คือเสน่ห์อย่างหนึ่ง
อืม อืม โอ
นะครับ
้ครับ อ่า เพราะฉะนั้นแต่ภาพคุณผู้ชมที่เห็นภาพผมเกริ่นให้เห็นนะครับ เดินไปสองข้างทางจะได้เห็นภาพนะครับ ที่เป็นแนวศิลปกรรมร่วมสมัยเป็นภาพพญานาค ซึ่งโอ้อยู่แต่ละบ้านเนี่ยไม่เหมือนกันตามแล้วก็อัตลักษณ์นะครับของแต่ละคนนะฮะ แล้วเข้าไปถึงในสุดก็จะเป็นบ้านของพี่ขาม ซึ่งบ้านนี้นะครับ เมื่อกี้เนี่ยถ้าใครสังเกตดูทุกห้องไม่ว่าห้องโถงห้องรับแขกอะไรเนี่ยนะฮะ ผนังห้องจะมีรูปในหลวงรัชกาลที่เก้า
อ่ะถูกต้องครับ
ติดไว้ทุกอันเลยทุกที่เลย
ครับ
ต้องการสื่ออะไรฮะ
คือย้อนกลับมานะครับ ผมเองเนี่ยทำงานเป็นอาสาสมัครมูลนิธิโครงการหลวง ป
อืม
ี นี้เป็นปีที่ ยี่สิบสอง
อืม อืมอืม
นะครับและผมก็ได้
อืม
เอ่อ เรียกว่าแนวทาง
อืม
จากพระองค์ท่าน
อืม
ท่าน เอ่อ ในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ย ท่านเป็นเรียกว่าต้นแบบ
อืม
แห่งนักสร้างแรงบันดาลใจให้ผม
อืมอืม
นะครับ เพราะท่านเป็นผู้ทำเพื่อคนอื่น
อืมอืม
ฉะนั้นการที่ผมได้ทำงานมูลนิธิโครงการหลวงนี่ก็เป็นที่สุดของชีวิตแล้ว
อืมอืม
ฉะนั้นผมก็คล้ายๆเรียกว่าอะไร เออ ซึม ซึมซับเนาะ
อืมอืม
ซึมซับแนวทางของพระองค์ท่าน
อืม
แล้วก็นำมาออกแบบบ้านเกิดของตัวเอง
โอ้โห
นะครับฉะนั้นรูปในหลวงรัชกาลที่เก้าที่บ้านผมนะ
นี่
ไม่ต่ำกว่า สองร้อย ภาพ
อืม
เยอะมากครับ
<laughs> และหลายคนเนี่ยจะไปมีความรู้สึกเหมือนกันเหมือนไปอยู่บ้านที่แบบสไตล์อีสานสัก หกสิบ ปีได้ไหมครับพี่
เจ็ดสิบ
ย้อนเจ็ดสิบ ปีนะข้าวของเครื่องใช้ก็จะมีครบเลยนะสำหรับบ้านพี่นะแล้วลงมาข้างล่างก็ยังมีที่ถ่ายรูปอีกเยอะเลย
ครับ
นะครับเป็นวิถีชีวิต โอ้โหเสียงตอบรับจากนักท่องเที่ยวเป็นไงฮะ
ก็นักท่อง
ได้ข่าวห้าปีแล้วใช่ไหมฮะ
ห้าปีนักท่องเที่ยวเนี่ย เอ่อ เท่าที่เราจับประเด็นได้นะครับ
อืม
กลุ่มหนึ่งนะ จะเป็นกลุ่มสายออกแบบและแฟชั่น
อืม อืมอืม
คำถามว่าในการพัฒนาชุมชน ทำไมกลุ่มคนเหล่านี้ ต้องการมาที่นี่
อืมอืม
ก็เนี่ยคือทุกคนต้องการมาหาแรงบันดาลใจ
อืมอืมอืม
ฉะนั้นไม่ว่าพื้นที่ที่เราออกแบบอยู่ตรงไหนนะ
อืม
กลุ่มคนที่สนใจแนวเนี้ย
อืม
เขาก็จะมาหา
อืม
ซึ่งอันนี้มันก็เป็นการบอกได้ว่าในยักษ์ของการพัฒนาชุมชนจากนี้ไปในอนาคตนะ
อืม
จะต้องสร้าง ตัวตน
อืม
ด้วยการทำพื้นที่ อย่าทำพื้นที่ เอ่อ การพัฒนาเนี่ยให้เป็นแค่ศูนย์เรียนรู้
อืม
มันไม่พอ
ครับ
แต่ต้องทำพื้นที่ที่แหล่งแหล่งนั้นเป็นพื้นที่ที่สร้างแรงบันดาลใจให้คนและเขานำกลับไปด้วย
มันต่างกันศูนย์เรียนรู้กับสู่ที่สิ่งที่สร้างแรงบันดาลใจมันต่างกันมาก
มันคนละ โอ้ คนละเรื่องเลยครับ
อื มอืม
เพราะคนจำนวนหนึ่งมาศูนย์เรียนรู้เพื่ออะไร มารู้ว่าที่นี่ทำอะไรบ้าง
ครับ
แล้วก็ได้รู้ได้เห็นแต่การที่
อ่าอ่า
คนคนหนึ่งมาศูนย์สร้างแรงบันดาลใจเขาได้พลังกลับไปมันคนละเรื่องเลย
อืมอืมอืม
ฉะนั้นเรื่องนี้มันไม่ค่อยมีในเมืองไทยครับ
ยิ่งถ้าใครมีพลังกลับไปแล้วมีความฝันทุนเดิมโอ้โหไปต่อยอดอย่างเป็นตัวอย่างที่พี่บอกเลย
ทันทีเลย ทันทีเลย
นะครับนี่เองครับจึงเป็นสิ่งที่เป็นปัจจัยความสำเร็จในมุมมองของพี่ขาบที่อยากจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องๆเยาวชนรุ่นใหม่คนรุ่นใหม่เพื่อจะได้กลับไปทำกับชุมชนของตัวเองเป็นผู้นำชุมชนเพราะว่าชุมชนรอบของตัวเองเนี่ยมีอะไรดีๆเยอะแยะมากมาย
มากเลยครับยุคนี้นะเป็นยุคโควิดเนาะ
อืม อืม
เด็กก็คงต้องให้กลับมาพื้นพื้นที่ของตัวเอง
อืมอืม
พื้นที่ของประเทศไทยนะครับ
อืม
เกือบทั้งหมดก็เป็นพื้นที่การเกษตร
อืมอืม
ทีนี้พื้นที่การเกษตรเนี่ยยุคนี้อันที่สองคือเด็กก็ใช้มือถือทำงานเนาะ
อืม
ฉะนั้นเมื่อเขาเก่งมือถือเมื่อเขามี
อ่าแข่งเทคโนโลยีอ่าอ่า
ถูกต้อง และเขามีอะไรนะมีต้นทุนที่บ้านแล้ว
อืมอืม
แค่คลิกนิดเดียว
อืม
มันสามารถที่จะทำการค้าอยู่ในพื้นที่ของเราได้
อืม
ซึ่งสิ่งเหล่านี้ยุคนี้นะคนรุ่นใหม่ต้องลุกขึ้นมาทำงานในพื้นที่ที่ตัวเองมีและตัวเองจะได้มีตัวตน
อืมอืม
ในเรื่องของการทำให้ตัวเองมีสปอตไลท์นะครับ
อืมอืมมีแววมีฉายแสงนะครับแล้วก็ของพี่ขาบเนี่ยผมชอบอยู่สิ่งที่เป็นวิสัยทัศน์ของพี่ขาบเนี่ยคือไม่ใช่แค่ระดับในประเทศมันต้องก้าวสู่อินเตอร์เวทีโลก
อ่าจำเป็นครับ
อืมต้องมองถึงขนาดนั้นเลยนะครับครับคุณผู้ชมครับนะฮะผู้ชายคนนี้ครับรางวัลจากเวทีออสการ์อาหารโลกกูมองอวอร์ดที่ฝรั่งเศสสิบสี่ปีติดต่อกันไม่ธรรมดาครับมุมมองและประสบการณ์เหล่านี้เอามาทำอะไรที่นี่ฮะ
จำเป็น ครับ ก็คือการที่เราอยู่ในพื้นที่เล็กๆซอกหลืบของประเทศไทย
อืม
แต่ว่าถ้าเราสามารถที่จะทำงานชิ้นนั้นให้มีมาตรฐานสากล
อืม
นะครับเราก็เอางานชิ้นนั้นนะเอ่อเพื่อที่จะไปประกวดในเวทีระดับโลก
อืม
ซึ่งเวทีกูมองอวอร์ดเนี่ยเรียกว่าคือวัตถุประสงค์ของมันคือเพื่อเชิดชูเกียรติและสดุดีบุคคลผู้มีคุณูปการที่สำคัญในโลกใบนี้นะ
อืม
ที่ทำประโยชน์ให้กับวงการด้านอาหารการเกษตรและชุมชน
โอ้
ฉะนั้นเวทีนี้จะเป็นเวทีที่รวบรวมคนระดับผู้ทรงอิทธิพลของโลก
อืม อืม
นะครับคนที่เราไม่เคยเจอในโลกจะมาเจอกันที่เวทีนี้
ครับอืม
นะครับ และผมก็ได้มีโอกาสไปอยู่ในเวทีนี้ในเวทีนี้นะครับล่าสุดก่อนโควิดเนี่ยผมก็เพิ่งไปเจอเชฟนะครับเชฟชื่อเดี๋ยวนะจำไม่ได้เป็นเชฟส่วนตัวของประธานาธิบดีสีจิ้นผิง
อืม อ๋อของจีน
ของจีนนะครับ
อืมอืม
ถ้าเราไม่ได้อยู่ในคลับนี้ เราไม่สามารถที่จะเป็นเพื่อนเขาได้
อืม อา
และนี่เป็นหนึ่งในในย่อยๆ แต่ว่า
อืม
master chef
อืม
ระดับโลกหรือเจ้าของเอ่อระดับอุตสาหกรรมเกษตรระดับโลก
อืม
ก็อยู่ในวงการนี้
อืม
คำถามคือเวทีนี้เอาเงินไปซื้อเพื่อจะเข้าคลับไม่ได้
ไม่ได้อา
แต่คนจะเข้าคลับนี้ได้ คุณจะต้องมีผลงานและผลงานของคุณจะต้องผ่านการชนะเลิศของโลกก่อน
อืม ๆๆ
และคุณถึงจะถูกเรียกว่าเป็นสมาชิกโดยโดยอัตโนมัติ
ครับโอ้โฮ
อันนี้ก็เป็นเวทีที่ทำให้เราได้ในเรื่องของวิธีการคิดที่เป็นสากล
อืม อา
ความเป็นสากลเราก็เอามาออกแบบพื้นที่ ในการออกแบบพื้นที่ก็ทำให้พื้นที่ของผมเนี่ย ที่เป็นสากลอยู่แล้วนะความเป็นสากลเนี่ยเมื่อมันมีการจรัสแสงเนาะ
ครับ
คนทั่วโลกเขาก็จะเห็นว่ามันน่าสนใจเขาก็จะแชร์ก็จะพูดถึง
อืมอืม
ก็ทำให้เราได้รับการยอมรับมากขึ้น
อืม
ผมก็เลยมองว่าในงานพัฒนาชุมชนของประเทศนะครับ อย่าพัฒนาในรูปแบบเดิม
อืม
มันเสียเวลาและมันเสียงบประมาณแต่ต้องพัฒนาที่มีคอนเซปต์มีเป้าหมาย
อืม ๆ อืม
ยกตัวอย่างสิ่งที่ผมทำเนี่ยมันมีเรียกว่าเป็นรูปธรรมชัดเจน
อืม
การทำด้วยศิลปะร่วมสมัยเนี่ย
อืม
มันบอกเลยนะครับว่าห้าปีที่ผมทำมาเนี่ยพิพิธภัณฑ์ของผมได้รางวัลชนะเลิศของโลกถึงสามรางวัลแล้วอ่ะ
โอ้โฮ ชัดเจนมากครับขอบคุณครับพี่ขาบครับ
ครับ
กับสิ่งที่เสียสละให้กับบ้านเกิด สร้างสรรค์ผลงานวันนี้เป็นการสร้างต้นแบบความยืนแนว SDGs จริง ๆ ครับ เพื่อเป็นแบบอย่างแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่ อีกหลายคนวันนี้ขอบคุณมากๆครับ โอกาสหน้าคงได้คุยกันอีกครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับดรปูขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะครับคุณผู้ชมครับเสียดายที่เกินเวลาหมดแล้วครับ ผมและแขกรับเชิญต้องลาไปก่อนครับ ฝากไว้ครับ ใครที่สนใจไปได้นะครับ พิพิธภัณฑ์นะครับ ชุมชนมีชีวิตและสตรีทอาร์ตที่อำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬ และคุณจะรู้ว่านี่คือหนึ่งเดียวในโลกที่ไม่เหมือนใคร วันนี้ผมและแขกรับเชิญลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ